สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีชาว Cryptohead ของเรานะคะ แล้วก็แฟนคลับ Cryptohead ของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็เอ็มหายหน้าหายตาไปนานเลยเนาะสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะคะเหรียญเจมแอนเอ็มนะคะ ก็วันนี้กลับมาอัปเดตข่าวสารให้แล้วนะคะ เพราะว่าพอดีติดภารกิจแล้วก็ติดโควิดนะคะ ก็เลยห่างหายไปจากการอัปเดตข่าวสารให้นะคะ ก็เป็นยังไงเอ่ย ช่วงนี้ตลาดของเราเป็นไบโพล่านิดนึงนะคะ ทั้งขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ พอเจอเฟดประชุมทีนึงก็แบบ ถล่มทลาย พอเจอข่าวดีก็ขึ้นให้ดีใจนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเป็น sideway down ที่อยู่ระหว่างตอนนี้อยู่ประมาณ 19,000เนาะถึง 24,000นะคะ ก็เป็นกรอบ sideway ที่ขยับเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครจะเล่นในช่วงกรอบ sideway หรือว่าอะไรยังไงคะก็ดูดีๆนะคะ ไม่มันทุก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 คลิปของเรานะคะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนเนาะอันนี้เรามาแชร์ข่าวสาร แชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิธีการดูเหรียญเหรียญเจมของเรานะคะ แล้วก็เหรียญต่างๆ หรือว่าเหรียญของคริปโตต่างๆ บนโลกของคริปโตนะคะ ก็มันมีหลากหลายเหรียญมีเป็นหมื่นๆเหรียญเลยนะคะ ถ้าใครจะซิ่งเหรียญไหน ใครจะเล่นเหรียญเล็กเหรียญน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ระวังตัวดีๆอ่ะเขาเรียกถ้าซิ่งเนี่ย ถ้าเรียกว่าซิ่งก็ซิ่งไวๆเนาะอ่ะอย่างลูน่าที่ผ่านมานะคะลูน่าซีก็พุ่ง น่าจะ 200%ภายใน 2 วันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ช้อนหลุมแล้วก็ปล่อยกำไรได้แล้วบ้างก็ดีใจด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังดอยอยู่หรืออะไรยังไงก็ โอเค ดูแลพอร์ตตัวเองกันดีๆนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันดีกว่าว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีข่าวสารอะไรมากมายเลยเนาะก็เอ็มเห็นทั้งการอัปเดตของ ADA นะคะเหรียญเวทนะ แล้วก็ มันจะมีหลายหลายข่าวค่ะ เดี๋ยวเอ็มลองแยกย่อยข่าวประเด็นสำคัญสำคัญมาให้เนาะก็ยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
ค่ะเหรียญแรกนะคะที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือ Cardano เนาะหรือว่าน้อง ADA ของเรานั่นเองนะคะ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ 0.49 ดอลลาร์นะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ 4.74%เนาะอันนี้ระหว่างอ่ะถ้าจะเห็นกราฟภายในวันนะคะ ก็คือมีน้องมีการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอ่ะดู 7 วันเนาะเราไปดูกันหน่อยกาวกันก่อน <laughs> นะคะ ก็ 7 วันที่ผ่านมานะคะ ราคาก็ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นราคา sideway เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ up ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเกิดดูภาพใหญ่นะคะ ในภาพรวมมวลรวมเนี่ยก็ยังเป็น sideway down เนาะแต่ว่าอันนี้เหมือนมีการยกตัวขึ้นนะคะ ใน 1 เดือนที่ผ่านมาเนาะก็คือมีการยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยกฐานขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็มาดูในภาพรวมนะคะ เพราะว่าตลาดตอนนี้ทุกๆ ตลาดยังเป็นในส่วนของตลาดขาลงอยู่เนาะเนื่องด้วยจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ สงครามต่างๆ ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของตัวเลขต่างๆนะคะ ก็ทำให้ทุกๆตัวนะคะ มีการย่อหรือว่าเป็นตลาดขาลงทั้งหมดเลยนะคะณปัจจุบันเนาะแต่ทีนี้เราต้องมาอัปเดตว่ามันจะกลับไปเป็นกระทิงหรือยังหรือมันจะเป็นหมีไปอีกเท่าไหร่นะคะอันนี้ เอ็มพาไปดูข่าวของ Cardano นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะจะมีข่าวในส่วนของ ขอบคุณข่าวจากสยามบล็อกเชนนะคะ อันนี้ขออนุญาตอ่านข่าวจากสยามบล็อกเชนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเฮแล้วนะคะสำหรับแฟนๆ Cardano นะคะ ก็คือเคาะวันอัปเดต Oasis Hard Fork ที่แน่ชัดแล้วนะคะ ก็คือภายในวันที่ 22 กันยานี้นะคะ อันนี้แจ้งมาจากInput Output ฮ่องกงนะคะ เป็นบริษัทพัฒนาบล็อกเชนที่อยู่เบื้องหลัง Cardano นะคะ ได้ออกมายืนยันว่าวันที่เราจะอัปเดตนะคะ ก็คือวันที่ภายซึ่งมันจะเกิดขึ้นในวันที่ 22 กันยายนนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ออกมาแต่ว่าเป็นการตรงข้ามกับนักพยาเขาเรียกว่านักพัฒนาบางคนที่เคยคาดการณ์เอาไว้ว่าจะเป็นวันไหนวันไหนนะคะ แต่อันนี้ก็คือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็คือผู้พัฒนาบล็อกเชนเนี่ยเป็นคนออกมาพูดเองนะคะว่า จะอัปเดตประมาณวันที่ 22 กันยานะคะ 22 กันยาที่จะถึงนี้เราก็ต้องมาดูกันเนาะว่า มันจะมีการอัปเดตจริงๆไหม แล้วการอัปเดตจะเกิดขึ้นเกิดยังไงเป็นอะไรยังไงนะคะ ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ ก็คืออันนี้เขาทวิตของ IOHK นะคะ ล่าสุดได้มีการชี้แจงสถานการณ์อัปเดตของ Oasis Hard Fork นะคะ โดยให้มีการให้ข้อมูลเพิ่มว่านี่เป็นการอัปเกรดที่สำคัญและซับซ้อนที่สุดในตอนนี้ นอกเหนือจากที่มันจะเพิ่มความจุให้กับเครือข่ายแล้วมันยังช่วยลดต้นทุนในการทำธุรกรรมได้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะได้รับสนับสนุนจากเว็บเทรดคริปโตรายใหญ่นะคะ ก็คือ เว็บเทรดคริปโตชั้นนำส่วนมากได้เริ่มอัปเกรด node ของพวกเขาเพื่อสนับสนุนการ Hard Fork ล่าสุดของ Cardano แล้วนะคะ คาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น และไม่มีการหยุดชะงักสำหรับผู้ใช้หรือหยุดการผลิตบล็อกนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การอัปเดตนี้จะช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้ในบล็อกเชนเป็นวิธีที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เฮ้ ยินดีด้วยนะคะกับชาว Cardano นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าวันที่ 22 กันยาที่จะถึงนี้นะคะ การอัปเดตผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะทรงพลังและมีประสิทธิภาพตามที่เขาได้เคลมเอาไว้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีการออกมาบอกแล้วว่าจะอัปเกรดวันไหนอะไรยังไง แต่ก็มีการเลื่อนมาตลอดเนาะ ก็เลยทำให้ ยิ่งในช่วงของตลาดขาลงอะค่ะ พอมันมีอะไรข่าวร้ายหรือข่าวอะไรที่ไปกระทบเนี้ย ราคามันก็จะหลุดทันทีเนาะ แต่ทีนี้เราก็ลองมาดูกันนะคะว่าเขาออกมาแจ้งขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวก็ลองดูว่าการอัปเดตที่เกิดขึ้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยมากแค่ไหนนะคะสำหรับ Cardano ของเราเนาะ ก็ไปติดตาม Twitter ของเรานักพัฒนาหรือว่า <coughs> ของเว็บไซต์ตัวผู้พัฒนาบล็อกเชนก็ได้นะคะ
เหรียญต่อไปนะคะที่เราจะอัปเดตกันเนาะก็จะเป็นเหรียญของ VeChain นะคะหรือว่าเวทของเรานะคะเหรียญ VeChain เนาะราคาณปัจจุบันนะคะจะอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็มีการราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในระหว่าง
ระหว่างวันนะคะ ก็จะเป็นการ sideway เนาะวันนี้ก็เมื่อเช้านะคะ มันก็แดงตอนนี้เขียวแล้วก็แดงนะคะ <laughs> ก็เป็นไปตามกลไกของตลาดเนาะในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ยังเป็นราคายังเป็นในส่วนของ sideway นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกันหมดเนาะราคาก็จะ sideway ก็จะมีบางตัวที่ดีดบ้าง บางตัวที่ดิ่งบ้างแล้วแต่นะคะ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของ VET ให้นะคะ VET ก็จะมีข่าวเรื่อยๆเลยเนาะเป็นเหรียญเดียวที่มีข่าวประจำประจำแล้วก็มีข่าวในทุกๆวันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของพวก partner นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขามีการอัปเดตในส่วนของเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเอ็มให้ดู ไปไหนแล้ว <laughs> อันนี้นะคะก็คือ new logo and now vechain.com นะคะ get a fresh clean look ก็คือเขาอัปเดตในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะ หน้าเว็บไซต์ค่ะ มีความ clean มีความสวยงาม มีความน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดู clean ดูสบายตามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอ็มลองเข้าไปดูให้ว่า ในส่วนของหน้าเว็บไซต์เป็นยังไงบ้าง นี่นะคะเขาก็จะมี login มี connect นะคะ แล้วก็มี product มี solution มี demo มี adoption นะคะ ต่างๆ ก็ลองกดเข้าไปเล่นเข้าไปดูได้นะว่าเขาอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่เว็บนะคะ ก็จะเป็นการพวกตามแท็กสินค้าต่างๆนะคะ แท็กในส่วนนี้ก็คือเหมือนว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ย เช่นฝ้ายหรือว่าอะไรต่างๆค่ะ Y หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แท็กว่ามันสร้างเขาเรียกว่าเหมือนผลิตจากที่ไหนแล้วเป็นของแท้ไหมตรวจสอบได้ยังไง แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เว็บเราก็จะในส่วนของพวกรักสิ่งแวดล้อมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามแท็กผลิตภัณฑ์ต่างๆเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นข่าวก็สามารถเข้ามาอ่านเข้ามาดูได้นะคะ ว่าเขาเว็บเขามีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ เบื้องต้นอย่างอันนี้ค่ะเขาก็มีการไป X กับ DNV เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกในส่วนของเสื้อผ้าในส่วนของอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะมีการอัปเดตว่าเขาไป partner กับใครนะ แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนไปแท็กสินค้าอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าเป็นยังไงบ้างเป็นในส่วนของ blockchain for information นะคะ ก็คือข้อมูลเนี่ยเข้ามาสู่ใน blockchain นะคะ ผ่านชิป ผ่านตัว QR code ผ่านอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีวิธีการบอกว่าการผลิตเริ่มจากอะไร แล้วก็จะแท็กจากอะไร สินค้าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีบอกหมดเลยเนาะ ข้อมูลจะอยู่ในบล็อกเชนแล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงอย่างตัวนี้ก็คือ product has QR code นะคะ print on label เนาะ ก็เป็น QR code ตัวนี้เราสามารถสแกน QR code เพื่อดูได้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตจากอะไร ผลิตจากไหน เป็นของแท้ไหม เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็จะมีอัปเดตข่าวสารเบื้องต้นตรงนี้ให้ในเรื่อยๆเลยนะคะ ในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เขาก็จะมีบอกว่าโอเค ผลิตภัณฑ์นี้นะอย่าง H&M อะไรเงี้ยค่ะ Tagline and Clothing COS นะคะ COS Partner H&M เขาก็จะมี QR code เหมือนกันในการแท็กสินค้านะคะต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นตัว Y หรือเป็นตัวอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็น level up improve the DNY นะคะไอ้ DNV My Story นะคะ Solution with more impression นะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นพวกแท็กสินค้าแท็กผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
เราก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ VET เนี่ยเป็นเหรียญที่มีการอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆ แล้วมีการอัปเดตข่าวสารที่บ่อยที่สุดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูว่า VET เขาทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า VET มีการอัปเดตข่าวสารเยอะมาก แล้วก็มีการทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างจริง ๆ แล้วก็เป็นเหรียญที่ คนไทยน่าจะรู้จักเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีประเทศจีนนะคะ เป็นคนที่หนุนในเรื่องของ product ต่างๆ ด้วยนะคะ ก็ลองเข้ามาดูเนาะวันนี้อัปเดตข่าวสารในส่วนของเหรียญ VET แล้วก็เหรียญ ADA ให้คร่าวๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำสัปดาห์นะคะ สัปดาห์หน้าเอ็มก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารในสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างนี้ให้นะคะ ในส่วนเรื่องของราคาข่าวสารเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นตลาดของตลาดหมีเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศของตลาดหมีอยู่นะคะแต่ก็จะมีในช่วงของเขาเรียกว่า short squeeze เนาะก็คือเหมือนว่าใครที่เล่น future นะคะ ก็จะมีพวก short พวก long อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการทำ short squeeze long squeeze หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการล่า liquidate อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นหรือเล่นอยู่เงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ MM หรือ Money Management ดีๆ มี stop loss มี take profit นะคะ อย่าเพลินเนาะ เพราะบางทีอ่ะมันอยู่ในช่วงของตลาดหมีอะค่ะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิง ตลาดไหนก็แล้วแต่ค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่การ manage money management ของเราเนาะว่า เรารับการสูญเสียยอมรับการสูญเสียได้มากที่สุดเท่าไหร่นะก็อยากจะให้ทุกคนมี stop loss นะคะมี take profit เอาไว้เนาะกอดกำไรไว้ขายหมูดีกว่าไม่มีหมูให้ขายนะ <laughs> ก็ยังเป็นคำนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ชำนาญแล้วรู้อยู่แล้วว่าเป้าของเราอยู่ตรงไหน หรือว่าดู Elliott Wave เป็นดู wave เป็นดูเทรนเป็นดูอะไรเป็นอย่างค่ะ อันนี้ ไม่ซีเรียสเลยแล้วแต่คนเนาะเพราะว่าแต่ละคนมีเทคนิคการเล่นที่แตกต่างกันนะคะ เทคนิคการเทรดของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะส่วนเอมนะคะ ก็จะมาอัปเดตในส่วนของเรื่องข่าวสารมากกว่าเนาะแล้วก็เพราะเทคนิคต้องยอมรับว่าก็ยังไม่เก่งมาก แต่ก็พอจะชอบไปเรียนนะคะ ชอบไปเรียนชอบไปหาชอบไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนเทคนิคที่เก่งจริงๆ ก็จะเป็นพวกโค้ชนะคะ แล้วก็เป็นพวก master TA ทั้งหลายนะคะ ที่เขาสอนเทคนิค ดูกราฟให้ดูอะไรให้อะค่ะ ก็พูดคุยในห้องไลน์ของเราได้เป็นปกติเลยนะคะก็วันนี้เอ็มอัปเดตในส่วนของข่าวสารที่ผ่านมาให้นะคะคร่าวๆเนาะอาจจะไม่เยอะอาจจะไม่จุใจหรืออาจจะไม่ได้ด่วนปัจจุบันทันด่วนมากมายนะคะ เพราะว่าเราก็อัปเดตกันอาทิตย์ละครั้งเนาะก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีข้อติชม หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงอัปเดตในส่วนไหนก็แจ้งไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย